นี่มันคือต้องออกไปทางนั้นอีกคืองามมันคือไว้เถอะซั่นดอก
เออ
มันว่าต้องถามเลย
แล้วก็เราเห็นเฮียนดีๆเลยล่ะ
เออต้องถามไปที่บ้านมัน
ลองสอบถามบ้านเนาะเนาะ
อืม
เขากำลังเห็นเฮียนดีๆไหม
ว่ามัน
อืม
มันเป็นกินเพื่อน
เนี่ยเรากำลังมากเลยเดือนเนี่ย
มันเฮ็ดขึ้นโค้งแล้ว
เออเอา
แต่ว่ามันบ่แม่นหม่องผู้เฮ็ดมันเฮ็ดต่อออกไปทางหนทางพุ่นทางพุ่น
อืม
ทางทิศใต้พุ่นแหม
ลูกบ้าน หลานน้อยฝันไว้เด้
เออ
ฝันอะไรก่อนว่า
ฝันว่าเห็นเลือด
หลานสาวน่ะ เต็มมือบ่เต็มเลยก่อน
เต็มมือเลย
คร
ขัองพ่อมัน
บ โอ้มือพอเพิ่น
เออ
โอ้ พอเพิ่นอายุเท่าไหร่หรอ
แม่น26นี่บ่26 27นั่นล่ะประมาณนั้น
พอเพิ่นน่ะ จักปีก่อน
ประมาณ26 27
ของพอบ่เฒ่าตัวนี้เนาะ
บ่แล้ว
อืมพอเพิ่นยังบ่27เนาะ
เอา พอมันได้ครับแม่มันอายุ16อยู่
เด้
เออ
โอ้แต่ว่าได้ฝันน่ะฝันเลือดเต็มมือพอ
อืม
เลือดก็มีแปดเนาะแตะเก่าเนาะ
ถ้าสิมีหยังเบิ่งเอาหาเบิ่งเอา
ลองเบิ่งเนาะ <laughs> เออนะครับอายุผู้ฝันเลือดเต็มมือเนี่ยก็ ประมาณ26 27เพิ่นว่า
ลูกสาวที่ฝัน
เออเจ้าลูกสาวผู้ฝัน
ลูกของลูกสาวฝันดิ
ลูกสาวฝันเห็น
ลูกของลูกชายพอมันนี่
อืม
ฝันเห็นพรมีเลือดเต็มมือ
อืม มีโชคไงวะเหรอ
จักเด้อมันว่ามันคันมืออยู่ซั่นว่า
เจ้
ว่าคันมือสองข้างเด้อ
เจ้ เออแปลกเลยนะ เล็กน้อยนะเป็นหน้าฝันแม่นเนี่ยฝันจริงเลย เออ
แล้วหาเบิ่งเอา
ครับครับเดี๋ยวสิลอง
เบิ่งเลขแน่หั่น
นั่นเนาะ ในขณะฝันเนาะ
ทนายฝัน
อืมเลือดเนาะเลือดเต็มมือเนาะ แต่ว่าเลือดเต็มมือ
ยายนั่นก็ฝันแม่นคือกันแต่ว่าเขาบ่เอา
จังได อันแม่บ้าน
เออ
แม่นเนาะฝันแม่น
เพิ่นฝันว่าอิหยัง
อืม
ฝันเห็นช้างหรือฝันอิหยังเพิ่นเบิ่งอยู่ในนี่ล่ะว่ามันหลายตัว
อืม
สี่ชุดไหม
เออ
เข้าชุดหนึ่ง
งวดก้อนนึงวันนี้
สามตัวเลย
งวดก้อนน่ะ
งวดก่อนพุ่น
โอ้ยสร้างเขาแล้วเนาะเท่านึงแล้วสร้าง
จักแม่นอีหยังซั่นล่ะเข้าเต็มๆเลยสามตัวเต็มๆเลยเพราะว่ามันนี่
อืม
มันหลายตัวไหมสี่ตัวไหมสี่ชุดไหม
วันนี้หรือวันก่อน
งวดหลายงวดแล้ว
อ๋อไอ้วันเนาะ สร้างมันมีอยู่เด้
จักเป็นช้างหรือจักเป็นหยังเขาฝัน
คือบ่จับหันหน้าให้เรา
อืม
จำบ่ได้
ใช่จัง
โอ้พอละ
เราบ่นั่งลง
บ่ต้องทายดอก
จับยกกันเลย
นี่เด
ทายแล้ววังหันได้หลายทาแล้ว
้
เออ
เราบอกนั่นดอก
อืม
บ่มีแนวบอกดอก
นี่นะบอกเนาะเอาก็เอาไปเรียกร้านแล้วก็กันเนาะ
เอาเป็นเลขหลานนั่นไป
เรียกร้านนั่น อืม
ตาน้อย
ร้านหน่อยฝันว่า
เด็กน้อยฝันอยากแม่นเด็กหลานหลานยิ่งคือกัน
เรียกแต่มือพอเนาะ
หลานยิ่งเขียนให้ก็สิคือกัน
อืม อืม เรียกแต่มือพอเนาะอืม
เดี๋ยวแก
เอาก็ลองเบิ่งนะครับอายุพอ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อายุพอแล้วก็26 27อืม แต่ว่าเลือดเต็มมือนะครับลูกสาวเพิ่นหลานสาวฝันนะเอาก็ลองเบิ่งลอง ติดตามเบิ่งเนาะ เอา
ตามเบิ่งเอา
ครับ
<laughs> ว่าที่เขาบ่เข้า
เอออันนี้ก็ว่าแบ่งปันเพิ่นก็ฟ้าวเป็นงานเลยไปทายกันดีๆเนาะ
อืม
ฝันเนาะบ่มีผู้ใดฮู้แล้วว่ามันสิออกตัวใด
อืม ก็เลือดนั่นล่ะเบิ่งเอา
ครับ
นี่ที่ว่าถือหลายๆดูๆมันเจ้าบ่
แม่นแตะกอนนั่นล่ะถือดูคัก
เออมันถึกประจำเลยเนี่ย
ที่ว่าเราถือหลายๆหลายๆ
แตะกอนถือหางวดหกงวดซ้อนเลย
เออ
เดี๋ยวนี้บ่ถือจักเที่ยติ
เดี๋ยวว่าถือเลยนี่เลือด
เออเบิ่งจิล่ะ เลือดพี่ตัวเนี่ย
เลือดมันหลายตัว ถ้าไปทำไม
แต่ว่าบ่ต้องตีทั้งอื่นเลยเอาแปดเป็นตัวหลัก
งานบ่มีเลยก็ไปเรียนนำผู้ใหญ่
เลือด เลือดเอาแปดเป็นหลักเลยเนาะเขาเรียกเนาะ
แม่น
เอาเลือดที่มือกับ85ก็ได้เนี่ยตียังไงนึง
เอาลงกัน
85 มันสั่งอายุ
งานบ่มีก็จำเป็นต้องไปเฮ็ดนำผู้ใหญ่หวัง
ครับมันสั่งอายุมันสั่นนะ
ไม่ไหว
เอาไปลงเอาออกก่อน
นี่เบิ่งข่อยเฮ็ดนี่เว้ยเฮ็ดไว้เด้
บ่ถ่ายอยู่ติ
โอ้
บ่เดี๋ยวนี้บ่
ย เออ
ว่าบักพร้าวหอมมันหลาย
เนาะ
เออเขามาซื้อหมู่บ้านนี่
เดี๋ยวของเรามีปานนั้นเดี๋ยวของเรา
บักคำพี่
โอ้ยบักไอ้นี่ตัวนี้
เอาของเราเฮ็ดดกปานนั้นเดี๋ยว
เขาซื้อไปขายไหม แม่นพุ่นน่ะเพิ่นเป็นป่าอยู่
เดี๋ยวโอ้มันว่ามันบ่สำเร็จ
ลูกพ่อใหญ่โมกตัวนี้
อือฮะ
ลูกพ่อใหญ่โมกตัวนี้
แม่นอยู่มาคุ้นๆหน้าอยู่ไทบ้าน
บักไอ้
เอาเนาะพี่น้องเนาะก็สรุปคือว่านี่แหละ
ป่าโป
เป็นนั่น
ก็บ่คือนั่นล่ะ
หลานสาวฝันนะครับเนาะ
บักโกว่านั่นมันบักโกว่านั่น บักโกมาหยังบักโก ล่ะร้านสาวหวานก็เบิ่งเอาซำนั้นล่ะ
เกี่ยวกระดาษบ่
ครับผม เพิ่นก็ฝากเป็นงานเพิ่นก็ บ่อยากถ่ายได้ทั้งคุ้มไทย
โกเด่นโอ้ เขาสิไปไส เขาสิไปงาน เอาเขาเจ้าไปเฮ็ดงานสวยปานนั้นติ
ครับแล้ว
มือตาทำไม
ทั้งพ่อว่า มื้อนี้บ่ทันได้เห็นเลย เปิดไปครับ
ไปบอกพ่อใหญ่หวังว่านไหม
ทางเรียนเนาะ เอานะครับ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีบักพร้าวไหมอยู่นี่ก็ได้ อยู่ใกล้ซื่อๆนี่นะ
ผู้ใด
ตัวเลข
โอ้ได้หลายที่ข้าวเพิ่น
บ่จักว่าเพิ่นมีบักพร้าว
บักข้าวเขาเอาไปขายเหรอเมียเขา มันขยันได้บักไอ้ บักอีหยังก็ละลูกคือ
เดี๋ยวจะมือพอเด้อนะครับ
เอาขับรถมาอย่างเงี้ย
อยู่ที่85นะ85ทำได้ฟันมาเด้อกับเขาเรียกกัน เดือน สักอายุเท่านั้นแล้วเนาะ ก็สิเป็นได้สองอย่างได้หนึ่งอายุ ตัวเลือดเต็มมือน่ะก็ตีว่ามือหาอยู่แล้วเนาะ ก็สิคิดเรื่องเอา ตรงตัวบ่โลด78 86แล้วเป็นผู้ชายอยู่786 76 78ไปนะ87เอานั่นละตามนี้ละ อายุพุทธ อายุเพิ่นเนาะ
ประมาณ27ล่ะ
27เนาะ27ปีเนาะ
ว่ารู้ว่าก็13หรือไหม 12 13ปี
เอาพี่น้องนะครับ ตามนี้เด้อนะครับน้าทองเรียนเล่าฝันว่า เลือดเต็มมือ ก็แม่นหลานเพิ่นฝัน เลือดเต็มมือเนาะนะครับ แต่คงสิเป็น 85 นี่แหละนะครับ 85 87 สำหรับฝันว่า 87 นะครับ อายุผู้ที่ว่าเลือดเต็มมือก็คืออายุ 27 ปีนะครับ สำหรับความฝันน้าทองเรียนนะครับ ถ่ายด่วนๆ ถ่ายเพิ่นว่าเป็นงานก็เลยไปถ่ายกันเป็นเรื่องเป็นราวปานใด แต่ว่าได้ความฝันมาแล้วก็
หอยว่ามันกินกล้วยออกที่นี่
ลองเบิ่งเนาะนะ สำหรับความฝันของน้าทองเรียนเด้อนะครับ นี่แหละนะครับความฝัน เอาก็เป็นว่าคือว่าหลานเพิ่นฝันนะครับ ฝันว่าเห็นพ่อเลือดเต็มมือสองมือเลยนะครับ ก็เลยว่า 85 ทำนายฝันว่า 87 นะครับ อายุเพิ่น 27 ปี ก็ประมาณนี้เนาะความฝันของน้าทองเรียนนะครับเอามาแบ่งปันนะครับ ขอโทษหลายๆนะอาจจะว่าเป็นเรื่องเป็นราวปานใดนะครับ แต่ว่าได้ความฝันก็เอาแล้วเนาะ
ค่ะ
ถือว่าชัดเจนเรื่องตัวเลขอยู่เนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
ถ้าเขาฝันได้เรียนอย่างไรมีโชคเลยเด้ แต่ก็บ่ค่อยพลาดเด้นะครับสำหรับคนฝันแบบนี้
อันนี้มันคืออาเลยครับแต่ว่ากำแพง
มันสุดหมดแล้วล่ะ
นั่นเด้ สุดอันนั้นเด้ฝุ่นนี่เนาะ
สุดหมดแล้ว
โอ้หุ่น
แผ่นดินไหวบางหนึ่ง
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวคือหยังนี่
แม่นรถเขาก็ไม่สิบัด
อ่ะเดี๋ยวต้อง ตั้งเทียนหนึ่งเนาะนะครับสำหรับ
บ่แม่น แต่เขาไปเอารถนี่สิไป
แม่นเด้ถาม
แม่นนาๆเด้ถามยายเตี้ย
แฟนเราเด้
ยายเตี้ยเด้
ถามเลยบัดนี้ควักแล้วไปถามเลย
นะครับ
แต่เขาไม่ไปเหตุงานไป
ก็จะไปนะ เอาสำหรับตัวช่วยทีหนึ่ง ว่าได้หลายได้เอาฟอรี่เป็นพรีเซนเตอร์ล่ะ น้าทองเรียนเราฝากเป็นงานเนาะ เอาสรุปวางวันนี้นะครับน้าทองเรียนนะครับฝันแม่น้าทองเรียนฝันอีกแล้วโอ้ย
อั่น
สรุปว่าหลานสาว
หลาน หลานสาว
ฝันเนาะนะครับ
ค่ะ
เอาแม่นต้นนี่ยัง
หลานสาวฝันว่าเลือดเต็มมือพอเนาะนะครับที่
ค่ะ
85 87 อายุพอ 27 ปีก็ให้โชคให้มานนำก็ฝันหลานสาวน้าทองเรียนเด้อนะเพิ่นว่าเราสู่ฟัง เอานะครับผลอยากเป็นงานเฮาก็ได้ซ้ำนี้ล่ะ โชคให้มานสุขสุขคนขอบคุณหลายๆที่ น้าทองเรียนแบ่งปันนะครับโชคโชคกันมานครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แม่นต้นนี่ยัง
อ๋อลำไย